สวัสดีครับพ่อโจนะครับจากช่องฟ้าน้ำ Family และขอต้อนรับสู่ช่วง 100 ไอเดียเพ้นท์กระถางต้นไม้สไตล์พ่อโจ ก็สไตล์ผมนี่แหละครับ วันนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ต้องขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นคำชื่นชม สิ่งเหล่านี้มีความหมายกับผมมาก ที่สำคัญวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ มีเพื่อนบางท่านบอกว่าเมื่อชมคลิปวิดีโอของผมแล้วเนี่ย ทำให้รู้สึกอยากลุกขึ้นมาวาดรูปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ห่างหายไปนาน เพราะคิดว่ามันยากแล้วก็วาดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดั่งใจสักที อยากให้กำลังใจนะครับ จริงๆแล้วการวาดรูปไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ ถ้าเราเขียนหนังสือได้ เราก็วาดรูปได้ เราแค่ต้องรู้เทคนิคนิดหน่อย แล้วก็ฝึกบ่อยๆ วันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอไอเดียการวาดดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้กำลังใจนะครับ ก็คือดอกทานตะวัน เป็นไงครับ แค่ชื่อก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันเลยครับ อ๋ออย่าลืมนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ ครับผม ครับ สำเร็จไปแล้วนะครับสำหรับกระถางต้นไม้สวยๆไอเดียจากดอกทานตะวันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับสามารถศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ทดลองทำดูได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการวาดรูปนั้นไม่ยากอย่างที่คิดนะครับคุณแค่ต้องรู้เทคนิคนิดหน่อยและที่สำคัญฝึกวาดบ่อยๆ ผมพ่อโจจากช่องฟ้าน้ำ Family สวัสดีครับ